คนได้มาลาบ่แม่นจังนะบ่ห้องโหสมบุญได้เด็กคงของปู่ผู้ที่ลำวันนี่หมอลำที่จะมาแล้วพระคอนแซวเนี่ยตังเพราะฟังเต้ามือพระคอยจองสั่งบุญป้าจ้างผมแม่นได้แล้วเท่าแกก็ดีใจแม่นไผ่ไผ่ดีก็ยินยินโยกโปกที่ห้าเห็นสิได้ละหนก็บ่ห้องลำสำวันสมควรเด้อพี่น้องสมควรเด้อพี่น้องมาแล้วเชื่อเอาฟังคักคักเด้อว่าเจ้าเมื่ออื่นเสียนายสีเด้อพอเสียใจไผ่หลังผู้ที่ฟังลำหน่อยไผ่ได้ฟังลำข่อยเสียปีกับบ่เปิดบนเด้อแม่บนตะเกิดตังพอเห็นข่อยเทละยามผู้มาฟังอยู่นี่พอให้เนี่ยบนลายผมนั่นเด้อละมาฉีดเสียนได้ผู้บ่เห็นหอดคนบ่นี้นอคำเบาอีกจากหน่อยไกลตัวหมูเจ้ากลับคืนหลับไปเปลี่ยนผู้อยู่เฮียนข้าให้พอเห็นอาสู่คุณไฟเร่งน้อยมาพบมาพ่อนี่พ่อแม่บุญต่างจะมาฟังสาจะมาฟังสาผู้ที่เรียวเป็นนี่เรียนลังที่เราผู้ที่ลังทางฟังกันอยู่ในป่าชินบึงเด้อบึงยากเต้าสันหันอาฟ้าฝนทนถูกสันแดดกันเผาหัว อดทนเด้ออดเสียวตอนลาผู้แลนซ้ำป่านมาพากันไปหาขาเจียวเครื่องหมื่นคำนี่เราแม่อยากได้ผมมาลำนี่พ่อโนพวงไว้เอาเงินจางของขอจนตาสวดนั้นมองรอดเอาจนเบิดดินออกดื้อลูกออกจนเห็นพอเองจะได้รู้คำว่าบานี่สมใจจะเอานอนอะไรกันอย่างนี้ก็มาคอนแต่ปลาลำไม่บ่เฉนทุกทุกสิ่งทุกทุกเสียบ่ได้ละบำไปหมดไอ้คนนี้หรือแม่นทนทน ทนทนว่าลำวันนี้ผู้ใดลาบ่แม่นเฮถึงสาธายาพอเอาละนอนนี่สิดีให้สำใดสิดีให้สำใด เอาละครับถือว่ายุคแรกแห่งหมาลอยอ้อย่อคู่เหตุตามเหตุจะได้เกียรติตามข้องและเลยถึงคุณผู้บาอาจารย์ใบสะกรคุณบิดอนมันลาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับหมอลองหมอลำความไขไปบ่ได้ท่านผู้ใดความไขเรียกแล้วว่าผู้นั้นสีดังสีดีสีเจริญไปทางหน้าบ่ได้เมื่อ10 นิ้วของผมหมอลำอภินันท์หน่อยดาวเหนือจังได้ยกไปเหนือเก้าเท่าเหนือหน้าผาคำโบราณเพิ่นว่าเจียมผีเท่าเจียมเจ้ายืน นี่ละแม่เพิ่นว่าเจียมผีเท่าเจียมเจ้ายืนจับเข้าพื้นโตเป็นคนผู้น้อยกันสีโศกสีต่อยกันสีโศกสีต่อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไปเบาหาเถิดทุนมันจังแม่ละธรรมดาดอกแม่ลูกเต้าลืมคุณพ่อลืมคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเข้าโปกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กับบ่ตายดอกน้อแม่คนดีไปใส่กับเบิดตั้งแต่โมยาโสเป็นคนโลผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำน้องอาจารย์สอนอาจารย์บอกจะเป็นคนปอกลอกบาบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนนำพอเพิ่นว่าก่อนำครู ผู้ใดรู้ผู้นั้น ได้ เถิดทุนว่าไอ้จังแม่น คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์รู้จักนั้นรู้จักนี่ทุกอย่างบ่เคยเสีย ส่วนผู้ข้าบ่เป็นศิษย์ลืมครูบ่เป็นศิษย์ลืมครูเสียเถิดทุนหมูซาไว้ บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาได้ดีแล้วเพิ่นสอนมาได้ดีแล้วเรื่องความหลังบ่ตั้ง เทียง ลำจนมีสื่อเสียงจักไปสอนไว้แต่เก่าบัดความเบาเพิ่นอยู่ดาวส่วนตัวผมว่าเพนั้นน้อยดาวเหนือบ่เคยคิดเต่าเราดูตัวเสียหายสาธุ พอผู้สั่งว่านน้อยดาวเหนือพอผู้จะรุ่นน้อยดาวเหนือให้แนมน้ำสอง ทางน้อยแจ้งให้เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟเจ งสว่างเจงสว่าง ให้ ผู้บานำทางเป็น แสงไฟเด้อสอกแจ้ง ให้ลำลอง วันนี้ให้ลำลองโอ้ยแม่ วันลาย นั่งอยู่ไกลๆเห็นหมอลำบ่น้อเนี่ยเนาะพี่น้องไปอยู่ทางพุ่นก็ได้ โอ้ย เด้น้อ โอ้ยน้อโอ้ยนะ โอ้ยนา น้อ ยื้อ เริ่มสตาร์ทเชียง โอ้มาได้เดินดีแต่นอนเจ้าภาพเฮ้ามือนี้ก็ได้ เพิ่นสั่งน้ำกระทำบุญขึ้นมาเป็นงานบุญฉลองอาทิเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่ออมเพื่อร่มจิตของเฮา ตั้งกองบุญณบ้านเมืองดู่บ้านเลขที่30หมู่6ตำบลโนนเพชรอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมายังเมื่อแรงงานบ่เงียบบ่เหงา มีหมอลำโคหมอลำก่อนไม่พี่น้องได้ฟังน้ำกันมวลมวล โอ้เริ่มถามโชเฟอร์มานำบ่ล่ะเมื่อเนี่ย ย่านขุมตาแหล่สะดอก
บ่มีโซเฟอร์ข่อยสิไปลำได้แต่เนาะกับมาสู่งานตัวโซเฟอร์
นี่ ได้อยี่ดอกเนาะ เอาอันนี้ละตาหมอแค่เลยหมอสมรักพ่อละตาเบาซ้ำนี่เบาหมอแค้นเด้อพ่อแม่นหมอเจียวเด้อ พ่อตาเบาซ้ำนี่สากอนนอละลูกปัดนี้จุงก่อนลังเลี้ยวฟังมังเยินนี่ก็เดินไปนะหาก่อนมาต่อเดินไปนะหาก่อนมาต่อเอาละเนาะเอาละเนาะอันนี้พังบันบอลเดินเอาอันนี้บ่เด้อต้องอย่างนี้บ่เด้อลึกมาเลี้ยวย้อนอย่างเดินจอดที่ดันดอนดงนาบานาโมบันสันนี่ก็บากนั้นดันเดินขอนาโมมังเบายันเรื่องบ่โคสาจารอันนำโมเรื่องเต่าเรียบเทวดันดงดันเทนี่รังนันเสาแต่กสมุดหนังสือให้ไหลสุบรุงดันลมดันลมพันเรือจินทะเลจินพันตีนปาดผู้สาวบ้านไหนนอเนี่ยเนาะ มากับโปมย่อยย่ำอยู่ย่ำยางงามแต่เนาะสีส้มผู้กับสีดำเนี่ยเนาะ สุดล่าตีสองสาว เฮ้อคันเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยให้หมอลำสุนิสายืมใส่นะเด้อคุณแม่เด้อสองสาวนี่ละ ก็เสียเบื้องหนีกับผงเตรมันเหลือหลายเหลือบหลายสั่นไปตะเปิดหาของยากแท้ อ่ะ ป้อนไปเลยยกมือขึ้นข้างหนึ่งอายุยืนใน5 ปี ยกมือขึ้นสองข้างอายุยืนได้10 ปี นี่ละพุทธเสียอายุยืนก็มู ต่อง่ายบ่ตายไว้ ตอนนี้เรื่องต้องอย่างนี้พอเรื่องมาเลี้ยวย้อนอย่างเรื่องจวนที่ดันดอนดงหาวนาโมพันสันนี่ก็ว่ากันดันเดินขนาโมเมาเอายานเรื่องโอ้สาจารอันนำมูเรื่องเก่าเดียวมาเที่ยวดันดงดันในนี้เรื่องนั้นสมุทรแต่กสมุทรหนังสือให้ไหลสุบรงดันลมดันมาอีกแล้วสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์ เจนโบนุ่น ออกจากกาตาโบราณคงสารดวงจากผู้ใจยานไฟอา